ไม่ได้แกล้งเด็กๆมานานแล้ว วันนี้ขอแกล้งซะหน่อย วันนี้ขอแกล้งเด็กๆหน่อยนะคะ
ข้างนอกโคตรร้อนเลย ร้อนจริง
ร้อนมากไหม
ร้อนมากเลยเฮ้ย เสียงใครอะ กี้เหมือนได้ยินเสียงใครหรือว่าเราหูแว่ว
ไม่แว่วหรอก
เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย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 
แว่
เอาแม่ อะไรเนี่ย
ไม่มีอะไรทำอยากแกล้งลูก
โหเล่นเป็นเด็กเลยตกใจหมด นึกว่าตัวอะไร
แหม แค่นี้ตกใจ
ตกใจดิชุดอะไรของแม่น่ะ
ชุดพรางตัวไงเป็นไงพรางได้ไหม
อ๋อชุดพรางตัวก็ได้อยู่นะแม่แม่อยู่นิ่งๆอ่ะไม่มีใครรู้เลยนะน่ะ
โอเคงั้นรอเหยื่อรายต่อไป
โอ้โหโคตรเนียนอะ
เป็นไง เนียนไหม
เนียนเลยแม่งั้นแม่ประจำที่เลย
โอเคได้
ยืนอยู่นิ่งๆไว้เลยนะแม่เดี๋ยวหนูนั่งชิวๆอยู่ตรงโซฟาใครเข้ามาแม่ก็แกล้งเลย แม่มีเหยื่อมาแล้ว
เอ้าน้องทำอะไรเนี่ย
อ๋อไม่มีไรร้อนก็แค่มานั่งตากแอร์เฉย
เออเหมือนเจ๊เลยร้อนเหมือนกัน โอ้ย ขนาดนั่งในนี้ยังร้อนเลย เฮ้ย เอาพัดหน่อยดีกว่า โอ้ย คอยยังชั่ว โอ้ย เฮ้ย โทรศัพท์ไปไหนเนี่ย เมื่อกี้ก็วางไว้ตรงนี้นี่ น้อง
เจ๊อะไรเหรอ
เอาโทรศัพท์เจ๊ไปเหรอ
โทรศัพท์อะไร
ก็โทรศัพท์เจ๊ เจ๊วางไว้ตรงเนี้ย พอเจ๊ไปหยิบพัด มันก็หายไปแล้วอะน้องเอาไปใช่ไหม
โอ้โหเจ๊เจ๊เห็นน้องเดินไปไหมเนี่ย
เออ น้องไม่ได้เดินมานี่นะ แล้วถ้าน้องไม่ได้เอาไป แล้วมันจะหายไปได้ยังไง
จะไปรู้ไหมล่ะเจ๊วางแล้วลืมไว้ไหนหรือเปล่า
จะลืมไว้ไหน หรือว่าทำตก
เอาหาใหญ่หาใหญ่
ไม่เห็นมีเลย เฮ้ย อยู่นี่ไงน้อง เจอแล้ว
นั่นไงมันก็อยู่ที่เดิมอ่ะเจ๊มึนเปล่า
ไม่มึน มึนได้ไง เมื่อกี้นี้เจ๊ก็วางไว้ตรงนี้นะ แล้วเมื่อกี้ไม่มี แล้วอยู่ดีๆ มีได้ไง งงแฮะ เมื่อกี้อยู่ตรงนี้ แล้วก็หายไป แล้วก็มาอยู่ตรงนี้ โอ้ย หิวน้ำดิ เฮ้ย เฮ้ย โทรศัพท์ น้อง โทรศัพท์เจ๊อะ
อะไรของเจ๊เองเนี่ย
ก็โทรศัพท์เจ๊หายไปอีกแล้ว
อะไรของเจ๊เองเนี่ยเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็เจอมันเป็นยังไง
ก็เจ๊วางไว้ตรงนี้ แล้วเจ๊ก็ไปหยิบน้ำแล้วมันก็หายไป แล้วมันจะหายไปไหน
เดี๋ยวมันก็กลับมาอีกมั้งเมื่อกี้มันยังกลับมาได้เลย
จะบ้าเหรอ มันไม่มีขา มันจะกลับมาเองได้ยังไง ว้าย
นั่นไงเห็นไหมมันกลับมาแล้ว
เฮ้ย มันมาได้ไงเนี่ย เฮ้ย น้องเล่นอะไรเนี่ย
น้องจะเล่นแหละน้องนั่งอยู่ตรงนี้ไหวไหมเนี่ยเจ๊
ก็น้องเล่นมายากลอะไรเนี่ยเสกให้โทรศัพท์เจ๊หายไปปะเนี่ย
จะบ้าเหรอน้องไม่ใช่ไมเคิลแจ็คสันซะหน่อยจะเล่นมายากลได้อะ
ไมเคิลแจ็คสันเขาเป็นนักร้องน้อง ไม่ใช่นักมายากล
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละน้องไม่ใช่นักมายากลน้องจะเสกได้ไงเจ๊อะบ้าแล้ว
จะบ้าได้ยังไง ก็เห็นอยู่ชัดๆว่ามันหายไป แล้วมันก็กลับมา
งงงงดิงง
มันต้องมีอะไรแน่เลยมันแปลกๆ อะไรเนี่ยน้องนี่มันต้นอะไรเนี่ย
ไม่รู้แม่ซื้ออะไรมาก็ไม่รู้
เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะน้อง เฮ้ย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 
กลัวอะไรเนี่ยแม่เอง
ฮะแม่
แม่เอง
ใช่ แม่เอง
โอ้โห เล่นอะไรของแม่เนี่ย
<laughs> พอดีวันนี้แม่ว่างก็เลยมาเล่นด้วย
โห ว่าแล้วโทรศัพท์มันจะหายไปได้ยังไงแม่หยิบไปอะเหรอ
ใช่ แม่หยิบไปเองน้ำขิงเป็นไงชุดพรางตัวของแม่ เนียนป่ะ
โห โคตรเนียนอะยืนนิ่งกิ๊บหนูไม่ได้สังเกตเลย
เนียนใช่ป่ะอย่างนั้นต้องทดสอบชิวกับชิต้าซะหน่อย
เออเอาดิแม่ต้องมีตกใจบ้างอะ
ใช่
น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่ชิวหิวน้ำมากเลยเนี่ย
เออไปถึงบ้านเราค่อยไปกิน
เจว่าจะตกใจไหม
เดี๋ยวก็รู้
โคตรเหนื่อยเลยเหนื่อยปะ
นั่นดิเล่นมาอย่างเหนื่อยอะ
เฮ้ยชิต้า รู้สึกเหมือนมีคนเดินตามปะ
พี่ชิว พี่ชิวก็รู้สึกเหมือนกันเนาะ
แต่พี่รู้สึกเหมือนมีคนเดินตามเลย
เหมือนกัน แต่ ก็ไม่เห็นมีใครเดินตามเลย
คงคิดไปเองละมั้ง
เออคิดเองแหละ
เอางงง
พี่ว่า เราไม่ได้คิดไปเองหรอก
อืม แต่มันก็ไม่มีใครจริงๆนะ
ไม่มีหรอกไปเถอะ
อืมไม่มีหรอกคิดไปเองนะมั้ง
อืม พี่ว่าไม่ใช่ละ
หนูก็ว่างั้นแหละ เมื่อกี้ ไอ้กองเนี่ย มันอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เหรอพี่ชิว
นั่นดิ
แล้ว มันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ
เออ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วสงสัยสงสัย
นี่มันกออะไร
นั่นดิ
แล้วใครเขาเอามาวางไว้ตรงนี้เนี่ย เอาไปทิ้งข้างทางกันไหม
เอาดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อยากรู้ก็ดูเองดิ
อะไรอ่ะ
นั่นดิ
ตกใจแล้วจันแม่เอง
โอ้ ตกใจหมดเกือบเอาลูกบาสทุ่มแล้วเล่นอะไรของแม่เนี่ย
<laughs> พอดีวันนี้แม่ว่างเหงาอ่ะเลยมาเล่นด้วย
โอ้โห
เล่นเป็นเด็กเลย
นั่นดิ
แล้วตกใจปะล่ะแหว
I keep it funky and I keep the party going. I keep it funky and I keep the party going. I keep it funky.